ครอบงำปัจจุบันเจ็ด get หรือยังครับมาดิ คุช
Get get get.
สรุปที่ถามว่าจะให้ทำกี่ครั้งต่อวันจะต้องตอบว่าอะไรครับมาดิคุช
มีเวลาตอนไหนทำตอนนั้นเลยทำอยู่เรื่อย
ตกลงว่าต้องรอเวลาถึงจะทำได้
ๆไม่ต้องรอ ทำได้ทุกขณะเลย
เราจะทำก็ต่อเมื่อเราสะดวก เป็นปัจจุบันสะดวก
อืม
อันต่อมาคือเมื่อกี้ที่จุมตรีถามว่าก่อนที่จุมตรีจะมาทำจุมจีเป็นอะไรมาก่อนครับก่อนมาทำ
มึน
มึน เอาตัวมึนเป็นตัวตั้งได้ไหมล่ะครับมาดิคุชที่จะทัน
น่าจะได้
ได้ถ้าเป็นปัจจุบันก็แสดงว่ารอให้มันเป็นเราถึงไปทำ
อืม เราถ้าว่าเรา ไม่ต้องรอก็ได้เราทำล่วงหน้าไปเลย
มันจะเรียกว่าการป้องกันตวน
ป้องกันตัว
นะชัดเมื่อเป็นการป้องกันตวน โอกาสที่มันจะเป็นปัจจุบันมีไหม
มันก็น้อยลง
น้อยลงนะครับถึงแม้ว่าจะมีแต่มันก็จะน้อยลงเพราะเราป้องกันตัวไว้เรียบร้อยแล้ว
อืมอืม อืมอืม
ทีนี้รู้ทักษะแล้วครับว่าจะทำอย่างไรเก็ตได้ยังครับมาดิ คุช
Get get get
จบไหม
จบ
อ่ะที่เหลือเป็นอีก8นาทีให้ถามครับอีก8นาที
ทำไมความนึกคิดมันจะต้องโลดแล่นอยู่เรื่อยๆ
เป็นธรรมชาติของการตระพิษครับ
อืม
มันมีหน้าที่ตระพิษ ธรรมชาติของนึกคิดมันมีหน้าที่ตระพิษถามว่า อะไรทำให้มันตระพิษ
อืม
รู้จักตระพิษไหม
อืมอืม อืมอืม
เนี่ยมันตระพิษของเราภาษาของเราคืออะไร
กระพริบ
กระพริบครับ เนี่ย
อืม
มันกระพริบตามการปั๊มอัพของมันปั๊มอัพก็คือปั๊มน้ำปับปับปับเคยได้ยินปั๊มน้ำเวลาที่มันปั๊มไหมปับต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 ับนึกออกนะครับ
เคย อืม
เป็นธรรมชาติของกล้ามเนื้อ
อืม
เป็นธรรมชาติของกล้ามเนื้อของเราภาษาคืออะไร
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อของอะไรครับ
กล้ามเนื้อหัวใจ
เฮ้ยเมจ้าทำไมตอบได้เอาไม่ไงกล้ามา เอ้ย
ป้อง
เจ๋งว่ะ เมื่อเป็นธรรมชาติของกล้ามเนื้อในกล้ามเนื้อมีไฟเฟนั่นเองครับมาดิคุช ไฟเฟตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อกับ ใจกลางของโลกละครับ มันเชื่อมต่อกับใจกลางโลกละแล้วใจกลางโลกละเชื่อมต่อไปดัวจา รู้จักดัวจาไหมดัวจาคืออะไร โลกละคืออะไร
โล
ใจกลางโลกละ ทะลุพื้นไปเลย
ดวงใจ
ใจกลางโลกละทะลุพื้นไปเลย
ไม่อันนี้ไม่
ทะลุพื้นไปเลย
ทะลุเพใต้ดิน
ใต้ดินไปถึงไหนใจกลางโลกละ
โลกุตระ
เฮ้ยเมจ้าทำไมรู้น่ะมาริกามามาริกามาฮึดทึบ
บึ้ง
มันทะลุไป โลกละเลยนะครับพอโลกละเสร็จปุ๊บไปผ่านดัวจาดัวจาคืออะไรดัวจา
ดวงอาทิตย์
เฮ้ยเมจ้าน่ะดัวจาดัวจา
ดวงจันทร์
ดัวจาเสร็จปุ๊บไปดัว
อาทิตย์
อาทิ อาทิ
อาทิตย์
ของหนูเป็นอาทิตย์นะครับโอเค เสร็จปุ๊บเข้า empty nose ไปเลย ที่หนูบอกว่าโลกุตระเมื่อกี้เนี้ยนั่นแหละครับบาดิคุช นั่นแหละครับมันทำงานดังเช่นที่ว่านี่อาศัยโครงสร้างของกฎแอลมี่ลอ ถ้าเป็น ในอวกาศเขาเรียกว่าค่าคงที่ มันเป็นค่าคงที่ถ้า empty nose เป็น constant นะครับ มากไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์มากไปด้วย PE ชัดเจนนุ้ย เมื่อเกิดสรรพสิ่งขึ้นเกิดเองเกิดเองตามนัยยะที่เจ้าชายว่าเขาบอกว่าเจ้าชายว่าการเกิดในศาสตร์บริสุทธิ์เขาเรียกเกิดเองแอมไม่เราบอกเกิดเอง ในศาสตร์ของเจ้าชายบอกเพราะการเกิดเมื่อกี้ที่ถามเห็นไหมว่าทำไมเราจะต้องมาได้รับอิทธิพลจากนคด้วย เพราะทั้งหมดมันเกิดเอง และหรือเพราะทั้งหมดมันเกิดจากการเกิด โอเคไหมครับ เมื่อมันเกิดจากการเกิดแล้วตามด้วยการเกิดเองคือภาษาเดียวกันแต่มันคนละยุคคนละสมัย การเกิดมาจากเจ้าชายภาษา ส่วนเกิดเองมาจากภาษาศาสตร์บริสุทธิ์ชัดเจนนุ้ยเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงจุดนี้แหละครับทำให้เราเนี่ยนะครับไม่ใช่รับบาปรับกรรมมาเรียนรู้ตัวเราผ่านในตัวเราครับหรือแม้แต่ผ่านสุขภาพเรา นึกออกไหมนุ้ย
นึกออก
ผ่านร่างกายเราที่เรามองเห็นจับต้องได้เขาเรียกผ่านอะไรผ่าน กระแสโลก ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชา กระแสโลกก็คือนอกตัวเรากระแสวิทยาศาสตร์กระแสคณิตเสกระแส ศาสตร์ต่างๆสรรพศาสตร์ ศาสตร์ด้านการครองเรือนศาสตร์ด้าน ทำครัวศาสตร์ด้านคริปโตศาสตร์ด้านเทรถศาสตร์ด้านธนาเคนนะครับนึกออกมั้ย
อืม
ศาสตร์เศรษฐศาสตร์การเมืองการปกครองศาสตร์มนุษย์ศาสตร์นู่นศาสตร์นี่เยอะแยะตะแปะแมว นึกออกมั้ย แต่ศาสตร์ทั้งหมดก็ไม่สามารถที่จะปลดล็อก ตัวเราได้ นึกออกไหมคุดก็คือทำให้เราเนี่ยสบายตัวและหรือรู้ว่าตัวเราคือใครนั่นเอง
นึกออก
มีอยู่ศาสตร์เดียวที่จะสามารถที่จะไปได้ซึ่งไม่ใช่ศาสนศาสตร์ โอเคนุ้ย
อืม
ศาสนศาสตร์ตัวนี้ก็ผมก็ต้องบอกว่าเป็นศาสตร์ของเจ้าชายเจ้าชายพูดเรื่องในตัวคัชมานิคุช ศาสตร์อื่นมี ศาสนาศาสตร์พูดเรื่องนอกตัว แต่เจ้าชายพูดเรื่องในตัวนึกออกไหมนุ้ย
นึกออก
เมื่อพูดเรื่องในตัว จึงสามารถเข้าไปร่วงรู้ว่าตัวเราเนาะเกิดได้อย่างไรมาจากไหนนึกออกไหมนุ้ย และจะแก้ไขปัญหาตัวเราให้ ปรับตัวได้ในท่ามกลางเนี่ยได้อย่างไรในขณะที่เราดำรงอยู่ดำเนินไป
อืม
ชัดเจนไหมนุ้ย
ชัดเจน
นี่นะครับประมาณนี้มาที่คุชนะครับนี่คือคำหนึ่งคำถามหมดไปแล้ว7นาที
อืม
ก็คือเหลืออีก3นาทีครับผมว่าไงต่อครับ คำถาม
ไม่มี
เฮ้ยไม่ได้เหรอสาร
นึ กไม่ออกเดี๋ยวนึกก่อน
ไม่ได้นุ้ย
อืม มันจำเป็นไหมที่เราต้องทำอยู่เรื่อยๆ
มันจำเป็นไหมที่เราต้องทันอยู่เรื่อยๆถามดินม่านครับประเด็นของมันก็คือว่าใดๆก็ตามใดๆก็ตามที่เกิดมาแล้ว ไม่มีไอ้นี่ปัจเจกยังลบใดๆก็ตามที่เกิดมาแล้วสมมติว่าในกระดานนี้มันโล่งโปร่งว่างเปล่า
อืม
มันมีการเกิดสรรพสิ่งตึบ เกิดมาแล้วตึบ
อืม อืม
โอเคนุ้ย กฎเกณฑ์ของธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาเกิดขึ้นมามันมีเหนือธรรมชาติกับในธรรมชาติอีกก็คือตัวเดียวกันนอกกับในอ่ะนอกกับในหรือเหนือกับในเนี่ย กฎที่ว่านั้นก็คือกฎของ Elmi law เป็น Elmi law กฎ law เลยนะเป็นกฎไม่ใช่ทฤษฎีทฤษฎีเปลี่ยนแปลงไปตลอดตามกาลเวลาสิ่งที่มนุษย์สามารถที่จะค้นคว้าหาที่กับวิทยาเนี่ยเขาหาอยู่ว่าที่
อืม อืมอืม
Higgs boson น่ะ Higgs boson ควาร์ก up quark down quark anti quark anti quark โน่นนี่นี่คือภาษาวิทยาในกลุ่มของฟิสิกส์ไม่บริสุทธิ์
อันนี้กดมาเลยใช่ไหม
ใช่เป็นกฎเลยเปลี่ยนแปลงไม่ได้
เป็นกฎมาเลยเปลี่ยนแปลงได้
เหมือนกับว่า ชื่อนี้พ่อแม่นี้คือชื่อที่คือสิ่งที่สร้างขึ้นมา แต่ว่าเกิดจากพ่อแม่เนี่ยพ่อแม่เป็นคนสร้าง เป็นกฎของมันเลยมาจากพ่อแม่
อืมอืม
ตายตัวเลย ไปเป็นลูกบุญธรรมใครก็ไม่ใช่ลูกเขา
อืม
นี่พออนุมานประมาณว่านึกออกไหม
นึกออก
ทฤษฎีเหมือนกันทฤษฎีก็คือเปลี่ยนแปลงก็คือเดี๋ยวไปเป็นลูกบุญธรรมคนนั้นคนนี้ นึกออกไหมนุ้ย
อืมอืม
ชัดเจนเนาะอย่างเช่นทรัพย์ของโลก
ใช่
มีโฉนด เอาไปได้ไหม
เอาไปไม่ได้
เอาไปไม่ได้เอาที่ดินไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นั่นแหละครับเป็นแค่ทฤษฎีที่ยอมรับร่วมกันเฉยๆแต่กฎทรัพย์เป็นของโลก
อืม อืม
โลกของโลกโครงสร้างกับดวงจาดวงจาโครงสร้างของดวงทุช มีหลายอีกดวงด้วยนึกออกไหมนุ้ย
อืมอืม
นี่ผลลัพธ์จากฮอนนะครับมันก็ เมื่อกี้ถามว่าจำเป็นนุ้ยกฎของมันมีอยู่ว่าเมื่อใดมีการเจิดตึม คำถามเนี่ยเจอบ่อยมากว่าคนชอบให้ พวกเพื่อนเจือนชอบให้ TDM เนี่ยมาที่มาอวยพรวันเจิดบอกว่าที่บอกไม่เคยเจิดจริงสักทีไม่ได้ไปไหนด้วยอยู่ท่ามจาน
อืม อืม
เจิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยครับจะต้องอะไรครับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อวานไม่ปวดวันนี้ปวด
อืมอืม
เมื่อวานไม่เจ็บวันนี้เจ็บเมื่อวานไม่ร้องวันนี้ร้องนึกออกไหมนุ้ย
อืมอืม ใช่
ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงวินาทีนี้ถามว่ามีสุข มากกว่ามีทุกข์ไหม
ไม่มี
มีทุกข์มากกว่าอีกเหรอ
มีเท่ากัน
เฮ้ยแม่จ้านทำไมเป็นงั้นน่ะชีวิตทำไมน่าสงสารจังเลย
อืม
ตุมตรี อย่าร้องอย่าร้องไม่ต้องร้อน
ไม่ร้อง
เมื่อมีสุขกับทุกข์เท่ากันโอกาสที่มันจะ แชร์เฉลี่ยกันเพื่อที่จะเจอดวงตาที่3จะมีง่ายกว่า
เราต้องสร้างความสุขให้ตัวเราเอง
เชิญ มันไม่ใช่การสร้างมันต้องเข้าใจในทั้งความสุขและความทุกข์
อ๋อไม่ใช่การ
ต้องเข้าใจไม่ใช่สร้างสร้างมันเป็นเข้าข้าง
อืมอืม อืมอืม
มันหลอย มันโมเมชั่น
อ๋อเราต้อง
ความสุขของเราแต่มันเดือดร้อนชาวบ้าน ลูกฉันดีอ่ะเห็นไหมครับ ลูกอะไรเชิญ
เราต้องทำความเข้าใจกับของสองสิ่งนี้
ที่อยู่ในที่เดียวกัน
ที่อยู่ในที่เดียวกันนี้
เข้าใจว่าอะไรครับสุขมันสุขได้ตลอดเวลาไหมครับมาริคุช
ไม่ตลอด
ไม่ตลอดทุกข์มันได้ตลอดเวลาไหมครับมาริคุชไม่ตลอดครับแต่ส่วนมากแล้วได้รับทุกข์มากกว่าสุขและส่วนน้อยได้รับสุขมากกว่าทุกข์
ก็ไม่ตลอด อืม
นึกออกไหมนุ้ย มันเป็นอย่างนี้ธรรมชาติธรรมชาติธรรมชา